สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดี อย่าง Pirelli Thailand by ATV ผู้ผลิตยางรถยนต์สัญชาติอิตาลี ผู้นำด้านยางรถยนต์ระดับโลก ที่จะคอยสนับสนุนพวกเราตลอดการแข่งขันฟอร์มูล่าวันฤดูกาล 2023 นี้ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Reflex Talk เช่นเคยนะครับหลังจบเกมการแข่งขันนะเราก็จะมาพบกันแบบนี้ที่นี่ทุกสัปดาห์ที่มีเกมการแข่งขันกัน และวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการแข่งขันฟอร์มูล่าวันสนามที่ 8 กับ Spanish GP พร้อมกับ 5 ประเด็นสำคัญที่นำมาฝากทุกคนเช่นเคย จะมีประเด็นอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมกันครับ ประเด็นแรกเสียดายเฟอร์นันโด อลอนโซ จากผลงานที่ผ่านมาของเฟอร์นันโด อลอนโซนะครับทำให้ในสนามนี้แฟนๆเจ้าถิ่นเนี่ยต่างอยากเห็นเฟอร์นันโด อลอนโซขึ้นโพเดียมในสนาม home race และด้วยฟอร์มขนาดนี้ก็มีสิทธิ์นะครับที่เฟอร์นันโด อลอนโซจะก้าวไปถึงผู้ชนะได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ทีมแอสตันมาตินทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ ตั้งแต่อันดับช่วง qualify ที่หลุด1ใน 5 ไป เฟอร์นันโด อลอนโซได้ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 9 ส่วนแลนซ์ สโตร teammate ได้ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 6 ผิดไปจากฟอร์มที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะทางด้านของเฟอร์นันโด อลอนโซ จริงอยู่ครับว่าผลการ qualify ในสนามนี้อาจจะไม่ได้สำคัญและมีผลมากเท่ากับที่โมนาโก แต่อันดับในการออกสตาร์ทในพื้นที่แถวหน้า คือการเปิดโอกาสที่จะก้าวไปถึงความสำเร็จได้ เมื่อต้องออกสตาร์ทจากแถวหลัง โอกาสในการก้าวจะไปถึงความสำเร็จได้เนี่ยก็จะทำได้ยากมากยิ่งขึ้นนะครับ เหตุที่ทำให้เฟอร์นันโด อลอนโซทำผลงานได้ไม่ดีนักนะครับในช่วง qualify เกิดขึ้นในช่วง Q1 โดยรถของเขาเนี่ยได้หลุด track ออกไปทำให้รถได้รับความเสียหายนะครับและเวลาในการซ่อมก็มีไม่มาก ซ่อมได้ก็เพียงแค่ใช้เทปแปะๆเพียงเท่านั้นนะครับทำให้อลอนโซต้องไปเหนื่อยแซงเอาในวันแข่งจริง เมื่อเข้าสู่วันแข่งขันนะครับเฟอร์นันโด อลอนโซถือว่าขับได้ตามมาตรฐานของตัวเขา แต่การจะขึ้นไปไล่เมอร์เซเดสที่มาดีมากๆในสนามนี้ อีกทั้งเปเรสนะครับก็ทำความเร็วไล่แซงมาจากข้างหลังเขาทำให้ยากมากๆนะครับที่อลอนโซจะลุ้นไปถึงตำแหน่งโพเดียมได้ จบการแข่งขันอลอนโซจบในอันดับที่ 7 ส่วนแลนซ์ สโตรจบในอันดับที่ 6 เป็นสนามที่ 2 ของฤดูกาลนี้นะครับที่เฟอร์นันโด อลอนโซหลุดโพเดียมไป ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆของเฟอร์นันโด อลอนโซแลนซ์ สโตรและทีมแข่งอย่างแอสตันมาตินครับ ประเด็นถัดมาประเด็นที่ 2 เกิดอะไรขึ้นกับ Ferrari สำหรับทีมแข่งอย่าง Ferrari ในสนามนี้นะครับ home race ของนักแข่งสเปนอีกหนึ่งคน นั่นก็คือคาร์ลอส ไซน์ ในขณะที่อลอนโซเพื่อนร่วมชาติทำผลงานในช่วง qualify ได้ไม่ดี แต่ทางด้านของคาร์ลอส ไซน์กลับ qualify มาได้ในตำแหน่งแถวหน้าคู่กับแม็กเวอร์สตัปเปน ทำให้แฟนๆเจ้าถิ่นนะครับต่างก็ลุ้นให้คาร์ลอสคว้าชัยชนะแรกในสนามบ้านเกิดให้ได้ แต่เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นคาร์ลอส ไซน์กลับทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ โดยนักแข่งเมอร์ซิเดสและเปเรสของเรดบูลแซงขึ้นไปได้แบบง่ายๆ คาร์ลอสจบการแข่งขันในสนามนี้ได้ในอันดับที่ 5 โดยภายหลังนะครับหลังจากการแข่งขันจบลง คาร์ลอสก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาผิดหวังกับผลงานในสนามนี้พอสมควร ซึ่งตัวเขานะครับคาดหวังกับการแข่งขันสนามนี้เป็นอย่างมาก โอกาสที่เขาได้รับนะครับในการออกสตาร์ทแถวหน้าทำให้เขาตั้งเป้าหมายไปถึงผู้ชนะเลย แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้อย่างที่คิดนะครับ แล้วก็ยอมรับความผิดหวังพร้อมกับไปทำการบ้านกับทีมให้มากยิ่งขึ้น เพื่อสู้ในสนามต่อไป ส่วนผลงานของ teammate ของเขานะครับอย่างชาลเลอแคร์ต้องบอกเลยว่าเป็นสุดสัปดาห์ที่ยากลำบากสำหรับชาลนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวรถของเขาทำให้เขาถูกคัดออกในการ qualify ตั้งแต่ช่วง Q1 ด้วยปัญหาต่างๆนะครับทำให้เขาต้องไปออกสตาร์ทจาก pit lane ยิ่งทำให้โอกาสในการลุ้นโพเดียมเนี่ยแทบจะปิดสนิท ยังดีนะครับที่ชาลยังงัดทุกอย่างที่เขามีมาใช้ในวันแข่งขัน จนกระทั่งจบการแข่งขันในอันดับที่ 11 ได้ เป็นอีกครั้งนะครับที่แฟนเฟอร์รารี่คงต้องให้กำลังใจม้าลำพองตัวนี้ต่อไปนะครับ ประเด็นถัดมาประเด็นที่ 3 น่าเสียดายกับแมคลาเรน นับว่าห่างหายจากพื้นที่หัวแถวไปนานนะครับสำหรับทีมแข่งอย่างแมคลาเรน ในสนามนี้พวกเขามีโอกาสที่จะคว้าความสำเร็จได้มากที่สุดแล้วนะครับหลังผ่านการแข่งขันมา 7 สนาม ในสนามที่ 8 ที่สเปน พวกเขา qualify มาได้ในอันดับที่ 3 จากแลนโดนอริสและด้วยฝีมือของนอริสนะครับที่ไม่ได้เป็น 2 รองใคร แต่ทว่าโอกาสที่ได้มาก็ทำให้ฝันได้เพียงแค่รอบเดียว รถของแลนโดนะครับปะทะเข้ากับรถของแฮมิลตันตั้งแต่รอบแรกของการแข่งขัน โดยในส่วนของปีกหน้านะครับของตัวรถได้รับความเสียหายหนักทำให้เจ้าตัวต้องเข้า pit ไปก่อนใครเพื่อน และต้องเสียอันดับไปจนสุดท้ายนะครับไม่ได้ลุ้นอะไรเลย จบการแข่งขันได้ในอันดับที่ 17 จากการออกสตาร์ทจาก grid ที่ 3 หลังจบการแข่งขันนะครับแลนโดก็ได้ออกมาพูดถึงผลงานของเขาและทีมในสนามนี้ เขาก็บอกว่าเขาผิดหวังนะครับและก็เสียใจที่โชคร้ายในช่วงแรก แต่ในอีกแง่หนึ่งนะครับเขาก็คิดว่าหากไม่ปะทะกับแฮมิลตันประสิทธิภาพของรถแข่งแมคลาเรนเองยังไม่สามารถสู้กับบรรดาหัวแถวได้ ก็เป็นการบ้านของเขาแล้วก็ทีมนะครับในการปรับปรุงพัฒนากันต่อไป แต่ถึงอย่างนั้นครับการ qualify มาได้ในอันดับที่ 3 นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับทีมแข่งอย่างแมคลาเรนนะครับ ประเด็นที่ 4 เขามาวะ Mercedes สำหรับ Mercedes นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ห่างหายไปจากตำแหน่งบนโพเดียม สนามล่าสุดนะครับที่ Mercedes สามารถขึ้นโพเดียมได้ก็เป็นที่ออสเตรเลียกับโพเดียมอันดับที่ 2 ของแฮมิลตัน และ Mercedes เองนะครับไม่ได้ขึ้นบ่อยๆเหมือนในอดีตอีกแล้ว แต่ในสนามนี้นะครับพวกเขากลับขึ้นมาบนพื้นที่โพเดียมได้อีกครั้ง และการที่จะขึ้นทั้งทีก็ขึ้นไปเลยทั้ง2คนคือโพเดียมอันดับที่ 2 ของลูอิสแฮมิลตันและโพเดียมอันดับที่ 3 ของจอร์จรัสเซล นอกจากนั้นนะครับท่านเซอร์ลูอิสแฮมิลตันยังคว้ารางวัล Driver of the Day มาได้ด้วยในสนามนี้ จากการออกสตาร์ทใน grid ที่ 5 และ 12 ใครจะไปคิดครับว่า2 Mercedes จะทำผลงานได้ดีขนาดนี้เพราะผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาก็ไม่ได้โดดเด่นมากเท่าไหร่แต่ทว่าในสนามนี้นะครับ Mercedes ได้แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาตัวรถของพวกเขาว่าเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแฮมิลตันและรัสเซลสามารถทำความเร็วได้ตามที่พวกเขาต้องการทำให้พวกเขานะครับสามารถไล่แซงจนสุดท้ายขึ้นมาจบบนโพเดียมได้สำเร็จ เป็น2โพเดียมสำคัญนะครับที่พาพวกเขาขึ้นไปอยู่เหนือทีมแข่งแอสตันมาตินได้ในตารางคะแนนประเภททีมผู้ผลิตก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ Mercedes ด้วยนะครับและหวังว่า Mercedes จะต่อสัญญากับท่านเซอร์ออกไปอีกนะ และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 5 Red Bull Racing เอาอีกแล้ว นับตั้งแต่เปิดการแข่งขันฤดูกาล 2023 มานะครับประเด็นสุดท้ายของคลิป Talk มักจะปิดด้วยผลงานของผู้ชนะในแต่ละสนาม ซึ่งในฤดูกาลนี้นะครับต้องบอกเลยว่า Red Bull เนี่ยครองประเด็นสุดท้ายมาตั้งแต่สนามแรกมาจนถึงสนามนี้อยู่ทีมเดียวเลยนะครับ และสเปนก็เป็นอีกหนึ่งชัยชนะของทีมแข่ง Red Bull Racing ไม่มีอะไรที่จะต้องพูดถึงทีมแข่งทีมนี้ครับเพราะว่าผลงานของพวกเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าไปไกลมากๆแล้วจริงๆไม่ว่าพวกเขาจะออกสตาร์ทจากท้ายแถวหรือหัวแถวก็มีลุ้นในตำแหน่งโพเดียมแทบทุกครั้งนะครับ โดยสนามนี้ทางด้านของเชโกเซอร์จิโอเปเรสต้องไปออกสตาร์ทจาก grid ที่ 11 แต่สุดท้ายนะครับด้วยพละกำลังของรถแข่ง Red Bull ก็ทำให้เปเรสนะครับขึ้นมาจบในอันดับที่ 4 ได้เป็นรองเพียงแค่ Mercedes เท่านั้น ส่วนทางด้านของแม็กเวอร์สตัปเปนก็ยังคงเหนียวแน่นนะครับในฟอร์มการขับสามารถรักษามาตรฐานและประสิทธิภาพในการขับของเขาในแต่ละรอบได้เป็นอย่างดีนะครับแม้ว่าจะโดนสจวตเตือนบ้างในเรื่องของ track limit แต่สุดท้ายนะครับเขาก็เป็นผู้คว้าชัยชนะได้ ในการแข่งขันนะครับเราก็ไม่ได้เห็นว่ากล้องเนี่ยจะไปจับที่แม็กเท่าไหร่เลยนะครับเนื่องจากเขานำหน้ารถแข่งคันอื่นไปไกลมากๆแต่ก็มีบางช่วงครับที่เขาตัดมาให้เราได้เห็นความมุ่งมั่นและก็ความเขี้ยวของแม็กนะครับที่มีอยู่ตลอดเวลา ความพยายามจะทำเวลาให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพื่อคว้า1คะแนนมาให้ได้ถึงแม้ว่าจะต้องเสี่ยงแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายนะครับเขาก็ทำได้สำเร็จเก็บ 26 คะแนนเต็มทำคะแนนทิ้งห่างอันดับที่ 2 อย่างเปเรสออกไปทำให้เปอร์เซ็นต์ที่จะป้องกันแชมป์โลกในปีนี้นะครับของแม็กซ์เวอร์สตัปเปนก็จะมีมากยิ่งขึ้นไปด้วย ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ Red Bull Racing ด้วยนะครับ โดยสนามถัดไปนะครับจะเดินทางไปแข่งขันกันที่ประเทศแคนาดาใครจะสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ก็ต้องติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้หากเพื่อนๆคนไหนมองหายางรถยนต์คุณภาพเยี่ยมอย่าลืมนึกถึง Pirelli Thailand by ATV ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยางรถยนต์ Pirelli ที่มีขนาดยางครอบคลุมรถมากที่สุดในประเทศไทยกันนะครับหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Pirelli Thailand by ATV ได้เลยนะครับหรือจะกดลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ด้านล่างก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากๆครับ สุดท้ายหากมีประเด็นไหนที่ผมตกหล่นหรือผิดพลาดทุกคนมาช่วยเสริมเพิ่มเติมได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการสนับสนุนช่อง Motorsport ช่องนี้สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ